มีโอกาสได้รัก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไอ้นี่แฟนเขา
ก็รักให้สุดใจ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมสารวัตรจราจรของนี้ครับ
มีโอกาสได้กอดใคร
อ๋อเออเลือกใส่เสื้อป้าเสื้อป้า
ก็ กอดให้สุดแรง
ผมก็ไม่ทราบ เขามาขอความช่วยเหลือตำรวจ
มีโอกาสได้บอกลา
ไปแล้วหนูกลับบ้านยากรู้ไหมเขาจะหลอกเอา
ก็เปิดใจอย่า
คุณเป็นแฟน
ได้
คุณเป็นแฟนเขาจะ
หวงแหน
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
คุณเป็นแฟนเขาใช่ไหมมารับตัวเขานะ
อันนี้ป้าช่วย 200 ลูกนะป้าก็ไม่มีตังค่ารถกลับบ้านลูก
คงเสียดาย ภายหลัง
ไปแก้ปัญหาที่บ้านเราดีกว่า
ครับ
อืม
อย่าไปเลือกฝั่งปอยเปตเป็นที่พึ่งนี่ที่พึ่งของเราลูก
เนี่ยอยู่กับ
ครับ
คุยได้
ตำรวจเดี๋ยวผมคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวผมโทรกลับผมโทรกลับผมคุย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจช่วย เดี๋ยวให้คำแนะนำ
หนูถูกหลอกแล้วยิ่งจะแย่
กับเขาครับ ว่ามูลเหตุเขามาเพราะอะไรครับ
ป้าไม่สนับสนุนหรอกลูกให้หนูข้ามไปแบบนั้นน่ะ
นี่นะแฟนคุณโทรมาตอนนี้อยู่ไหนเขาอยากรู้พิกัด พี่บอกเอาไปแล้วว่าอยู่โรงพักคลองลึกสระแก้วเขาว่าไกลจัง เขาจะกลับบ้านเพราะอะไรเขามาที่เพราะอะไรให้พี่ถามให้ไปเดี๋ยวพี่โทรกลับ
พูดความจริงกับ พูดความจริงกับท่าน
พูดจริงมาข้างในก่อนแอร์เย็นนะ
ให้บอกว่าความจริงแบบไหนนะลูกนะไปเดี๋ยวป้ากลับก่อนเด้อลูกเด้อ ไปลูกไป
ขอบคุณป้ามากครับ
ครับครับ
มันมีคนขู่เขาว่าจะพาเขาไปใช้หนี้อะครับ
ไม่นะเดี๋ยวที่พี่ถามเขานะฟังของพี่ก่อนนะเขาจะมาหาเงินหาทองเพื่อไปใช้หนี้นอกระบบที่ทางบ้านนั่นแหละ
ครับ
แชทไลน์ว่าตรงนี้มีงานมีเงินทำเขาก็คิดว่ามันจะได้ดังที่เขาคิดตามที่เขาได้ชักชวนเขาเลยมาตามเบอร์นั้นพอมาถึงเข
ครับครับ ครับครับ
ตนี้มาเจอป้าที่เป็นพลเมืองดีเห็นเขาเพราะว่าหน้าตาเขาไม่ใช่คนทางนี้มันเป็นคนใต้เนาะดูหน้าตา
ครับ ครับ ครับครับ
เป็นคนใต้เขาเลยถามว่าไปไหนไปไหนถามข้อมูลข้อเท็จจริงดีๆนี่แหละป้าเขาก็เลยเล่าให้ป้าฟังป้าคนขับรถอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ป้าคนขับรถก็เลยว่ามันไม่ใช่แล้วนี่หว่าจะเป็นการหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งนู้นอ่ะไปเปิดบัญชีฝั่งนู้นเขา
อ่าใช่ครับ
เลยพาขี่รถมาหาพวกพี่ตู้จราจรของลึกเนี่ย
ครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วสบายใจได้แล้วไม่ได้ข้ามหรอกอีกแค่ประมาณ200 เมตรก็ข้ามแล้วเนี่ย
โอ้
จะไปด่าน้อง
แล้วทำไงทีนี้เขามีตังค์ไหมอ่ะ
จะไปด่าน้องเขานะเพราะว่าน้องเขาตั้งใจมาทำงานแต่ว่ามาแล้วมันไม่ได้ดังที่ใจคิดหมายความว่ายังไม่ได้ข้ามอ่ะพูดง่าย
ครับครับครับ
แล้ววันนี้พี่ก็เลยเอาไว้ที่โรงพักคลองลึกก็หาวิธีการให้เขากลับบ้าน
ครับ
ตังอยู่ในกระเป๋าเขาก็ไม่มีหรอกมีป้าคนนั้นไปให้ไว้200ป้าที่มาด้วยรถเขาสงสารผู้หญิงด้วยกันน่ะ
อืม
ข้ามฝั่งนู้น
น้องมีหมายเลขพร้อมเพย์ไหม เดี๋ยวพี่จะช่วยหมายเลขธนาคารก็ได้ เนาะโอนไปแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า ครับผมจะส่งขึ้นรถตู้ไปที่สายใต้
แล้วเขากลับ
แล้วก็
เขาตีรถกลับบ้าน
ให้กลับ ให้กลับบ้านเนาะ
ได้ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับครับผม